สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเจสซี่คนโก คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องเอ๋ย เพิ่มเติมคือตื่นมาก็สวยเลย <laughs> เมื่อคืนนี้พากันกลับหอดบ้านสี่ทุ่มค่ะ นางสีกับนางเฒ่า นี่กลับมาก่อนค่ะ โอ้ย สิไปงานแต่งต่อค่ะมื้อนี้ค่ะ ตื่นแต่เช้า งานแต่งหลานในบ้านนี่แหละ อ่าลูกของแม่น้องโชคครับพี่น้องเว้ยเพิ่นเอาผัวค่ะ เอื้อยน้องโชค งานแต่งเพิ่นมื้อนี้ค่ะ ลงไปหาซอยดองก่อนนะคะ ไปเมื่อวานนี่ก็เมาดิบค่ะ แล้วก็เลยชวนกันมาค่ะกับนางเฒ่า มาฮอดร้านก็ประมาณสี่ทุ่ม ก็นอนไม่หลับค่ะ ส่วนสองนางเหรอ ไม่รู้ค่ะ <laughs> กลับก็ไม่ได้บอกนางค่ะ กลับเลย อ่ะ ลงงานน้ำกันพี่น้องเอ้ย มันชุดอะไร ไม่เธอกลุ่มเห็ดถนน แต่ว่าพญาขันไปคือเก่านางซีก็อาจจะได้ลงไปเพนค่ะ ไม่ออกคำนะคะไปติดตามลงไป งานแต่งหลานสาวนำกันค่ะ มางานแต่งกับมาขนวกินอยู่หลังครัวเลยนะคะ พี่น้องเอ้ย มองมันตากง่ายใส่ถุงง่ายว่าซั่นบอลระกอดนางเฒ่าบ่ได้ลุกมาค่ะ
กำลังวิเศษ
กินหมองอื่นก็บ่กินนะโต๊ะตั้งเพิ่นให้เชิญนะคะบ่เข้าค่ะมากินหมองมันใกล้หมองตักหมองใส่โถกใส่ถุงง่าย
บอกค่ะ
ต้มต้มต้มแล้วเหรอบ่เอ้ย นางข้าวอยากสดต้มเดี๋ยวนี้นางแค้นข้าว มึงแน่พูด มึงแน่พูดมันแค้นข้าวนี่เร็ว
เฮ้ยจะได้ได้หมดเอาไว้เอาไว้
ๆลงแล้ว มึงก็ลงไว้แค่แค่นี้ น้ำต้มมาท่านได้มา
จะได้เด้ช็อตเด็ดมาทัน
มากินเขาใหญ่ยังไงก็ได้กินโลโพดโพ งัวนะยัดเขาเป็นโต
สบายดีเด้อพี่น้อง
เด้อต้มเด้อต้มเด้อ เอาเด้ดิลาบทุกนะมาเลยกิน
เฮ้ยน้ำไม่ไง
นั่นนี่มันแค่นั้นนี่ได้ปะดิกระบวนนะ
กูอิ่มเลยปอบมึง
เอากูนึกว่ามึงแค่มึงจะกินน้ำ พากินน้ำกวนกูเลยตีคน
น้ำตาก่อนถ้าเอาทอดเด็ดก่อนนะ
แล้วมันจะได้เห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวยังดอก
ฮะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวผูกแขนแล้วหรอบ่นี่นะ
ฮะเห็นแต่งหน้าแล้ว
เอาเหรอ โอ้ยมาแต่งานแต่งเขา
ร้อยถึงหน้าแม่นี่
มึงไปได้สิฮอดงานแต่งกูกับมึงเขา แต่งหน้าให้โซกกันติ ฮะ บ่จากบ้านไหนเอ่ยวะ
แจ้งกอกค่ะ
อาร์ตเคยมาแต่แกล้งกอกนะคะมาจะเมียงจำพรนะคะมุ่งสู่เมืองสองคอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อือหือ เขาก็อยากได้ผัวเมืองจำพรด้วยเนาะ เขาก็จะเขาให้ทำหาถาม
พลังเคย อีซิดเอาไปให้อีซุปไปเด้อไปแล้วแหละจอกหนึ่ง
กูสร้างเท่าไหร่ กูสร้างกูสร้างจอกละสิบ
โอ้ยบอกกันแจ้งจบแล้วเอาจบแล้วเช้า
เส้นไว้เด้อ
แม่จอกที่บาท
ใครบอกมึงมึงบอกฟังกูเส้นไว้
เอาอย่างไรเรา
โอ้ยบอกพ่อเกลือว่ะ <laughs> เอากูก็ลงโป่งเขาบอก
ไปป้า
มาเลยได
ใช่
แม่เข้าเฮือนละบ่
ได้อันแจกบ้าง มาบนลายดอกนะเว้ย
โอ้ยมึงถามหายังแขกเจ้าบ่าวนะครับบ่ได้ลงเรือรอมาเขามีแต่มีลูกมีเมียมาแล้ว
เสื้อมีนพอหักพอหมายดิ
มาว่าใหม่ก็เขาเบิ่งหัวปอดมึงบ่ มึงเบิ่งแน่ หัวเตี่ยโพอยู่ ใส่จมูกจ้า
บ่เห็นขอโทษ
บัดผู้นี้พันญาติบัดผู้นั้นพันมนเขาลูกๆอันนี้พันว่าญาติสั่นเซนจะเห็นกล้องนะ
คอยบ่เห็น บ่เห็นขอยก็ย่านคือกัน
ตะ อันนี้ก็บ่ได้มาหยังดอกมากวนงานแต่งเขาซื่อเดียวกันเลย
เฮ้ย อาจจะโตอกตกใจกระกระดอหลายเถอะ
เดี๋ยวเพิ่นนั่งยังเขาคนสมุนบ้านเนาะ
มนต์ขมายุ่งยุบ ใส่ตุ้มหูเพชรคักกันเด้อ
เพชรยังคือดับมือปืนนั่นแหละอีนี่
โอ๊ยกูบ่ได้ลากนะ กูบ่ได้ล้างน้ำ
โอ้ ยอีพี่เทาต้มมึงน่ะไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ต้มต้มต้มมันแค้นขาว
โอ้
ไปตักน้ำน้องมาให้มันลองคอกันแน่นั่น
ใช่ว่ามี
โอ้ยมึงดูถูกดูแคลนกูนายนี่เอาไป ที่เขาเป็นนี่กูเด้อสาวบาท จ่าย
อ้าวเป็นนี่มึงตอนใดอีนี่
นี่เนี้ยกูจ่ายค่ะนี่มึง
เอามาให้เอื้อยในจอก
นี่ข้าวกินข้าวอิ่มจักไปหารอเบิ่งเจ้าบ่าวเฮานั่นจักว่ามาแล้วบ่จัก เอาก็เป็นสีคันๆตุ่มหูเพชรค่ะ
ได้อยูมีดนี่คอคอ
มีดบ่ได้กระซากกระเบือได้กระซากกระเบือ
นั่นนั่นเอามาให้แน่แม่มาไกล
มีดบ่ โยนมีดมาเฮอแดเออนะ
โยนให้แน่มีนะ จะตัดยอดหูนี่
ตัดยอดผูผ้าอีโต้บาทนี่
นั่นนะที่ปาดยอดหูนะ
เออเอามาผ้าก็ได้เอามา ก็เดี๋ยวว่าผ้ามันจะไงยะ
อยู่เฮือน
ตะอุกตะอ้าง
เออจ้องไว้เฮ้ย
ข้าวกินข้าวฮะจะไปหาเราบังจะบ้าวเฮาน่ะบ่เป็นมาเราบ่จ้า ต้มนั่นน่ะต้ม ต้มบ่ เอาสแต็ก แถมไม้ใหม่มันอีกก็ได้นี่นี่
ตัวเอาสิมาอย่างนี้นะ
ของใครนี่ราคานี่เขาขายนี่
โทรศัพท์เขาบอกไปเด้อ
ยังล่ะ แม่นบ่ดิง มึงสิจ้อยจู้ให้ชาวกินบ่ เออ ชาวห้องตาย
แสบท้องนี่จะไปสิกินหยังบัดนี้บ่
เป็นตะพรละวงกับผู้ผู้บ่าวจะบ่าวเฮาได้เนาะโอ้ยมีความสุขคิดว่าจะคองานจะคองอันนี้ล่ะก็พร มอบเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้เขา ฮ้อนบ่บัดนี้
เป็น
ฮ้อนเป็นตาตายแต่ว่า กันเส้นลบ แล้วพอละวงบัดนี้ พอดหาเจ้าบ่าวกัน
โอ้ยนี่
ฮะ
อย่างหน่อยนึงพอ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 แล้ว
อย่างไรเนื้อประแดกใส่อีกไหหนึ่ง
พอแล้วเฮ้ยพอแล้ว เพื่อมันดี
มาโอตินได้บาทเนี่ย
น้องพ่อบ่ได้มาบ่เฮ้ย บอกใคร ยอดค่ะ
เบิ่งได้ไปทางแม่ครัว แม่ครัวก็อย่าเข้ากล้องเฮ้ยเนาะ
แม่ครัว แน่นอนแล้ว เพิ่นสิมาจ้องกันแต่เพิ่นฮู้แต่มอง
ใดแม่ครัวข่อยก็อย่าเข้ากล้อง
ไดว่าได
พูดสิ้นสดๆค่ะ สิ้นสดๆโอ้ยอย่าติดแดงให้ข่อยได้ แต่ผู้เฮ็ดก็สวยๆ อิ่มแล้วบ่เท้าไปไปไปหารอหาเจ้าบ่าวเฮานะเฮ้ยเขาถ่าเฮาอยู่พยักถ่าข่าวพระควันน่ะเนาะ
นักว่ามันตั้งเหมือนแหละ
ฮะแซ่บบ่บ่ดาทานแซ่บอยู่บ่คะเดี๋ยวค่อยสบายดีฟ้ากล่องคอยเขามันยาวแต่ครับแซ่บบ่อีไม้ยกปากลวดๆอยู่สวัสดีค่ะแซ่บไหมมันมันเป็นอะไรกลัวแน่มากกูเห็นว่าส่วนส่วนส่วนหนึ่งลงคอเลยส่วนหนึ่งนั่งอยู่แขวอยู่ตาอุกตาอุกตาอุกนะฮะอย่าพอดระวงเลยเฮ้ยไว้ไปหาจานหอดระวงไปแล้วนะ
โอ้ย
เมื่อคืนนี่เองบ่อิ่มปวดขาเฮ้ย
ตัวเจ้าเช้าแล้วเดี๋ยวนี้นะ
กูนะแม่นบ่โอ้ยตื่นมาก็เป็นเท่านี้โลดบ่ได้แต่ง
เฮ้ย
ฮะ
โตนะจะเด้งกูจะเช้าเลยเด้อ
แม่นบ่เองยังบ่ได้เห็นก็ยังว่าได้เองก็สิเนมหาเจ้าบ่าวเองอยู่เดี๋ยวนี้นั่นเธอว่าเขาลง
ตาก็คือใครแน่เนาะ
ฮะ
ตาก็คือใครแน่ที่โกนก็พอไหว
นกเข้าท่วงตาแม่ที่มาว่าเดี๋ยวจะไปหาเจ้าบ่าวกันพี่น้องจักหน่อยนะคะ
แอมเที่ยงคืน
อันนี้มันบ่แม่นเด็กเสิร์ฟได้เจ้านั่นผู้ใหญ่ได้นี่นั่น <laughs> อยากตะนุยตะนุย
เอาผมยาวเลยลงมาเลย
แขกก็เริ่มบางเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
เอาว่ามาว่าพี่เราเจ้ามาป้าว่ามาตั้งแต่
ผู้มาผู้มือ แต่ว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวยังไม่ทันได้ผูกแขนจักหน่อยค่ะ
โคตรจะโหดกันจักหน่อย
ไปได้แล้วว่า
หมอ
แม่แค่คืนกับพี่ความสุขและสูพัดคือว่าจะงานจังทองอะเด้แล้วก็ได้พรเพลงนี้เด้ได้พร
คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ
คือสะบั้นไว้แล้วเดี๋ยวนี้นะบักบักเนิกบัก
มันได้ซื้อนึกบ่
กินน้ำท่อมได้ซุปอีด้าน้ำท่อมมาสีรู้จักท่อมแล้วครับเพิ่นกสิจัดระวงให้เฮาหมอสูตรนะยังไม่ทันได้มาไปแม่มันเป็นหมอสูตรหมอสูตรตัวแม่
หมอสูตรหมอสูตรไปใช้คือยังพอมาอยู่แต่ก้าวขึ้นมาไวไว
ก็ลองเป็นหมอสูตรตัวแม่โอเคเดี๋ยวถามว่าจะมาเจ้าสาวกัน
นอนหลับฝันดี
อันนี้สวัสดีจ้า
ให้ถึงหวยลอตเตอรี่เป็นเศรษฐี เงินล้าน
เอาเอื้อไปได้ไหม
ทุกค
เอื้อไปได้ไหม
น
เอาอ่ะ ย่านว่า คือว่าเด็กกับไปคือไปได้เห็นเบิดมือ
มันก็สิมา
ใช้มามาเลย มาขับมาแล้ว
เราเอื้อประทัดมาประจักนี่นะ
เจ้าบ่าวมาเลยบ่
มาแล้ว
มาหักขาหมอสูดเดี๋ยวนี้ แต่พ่อจังแนมมาดอกรอดอกแร่อยู่ แขกกระบางเลย สุขสันต์บ้านดี เจ้ามีพิธีวิวาห์ไปเบิ่งเจ้าสาวกัน ไอ้โจกเบิ่งดีพี่น้องกองไก่ สุขสันต์บ้านดี เจ้ามีพิธีวิวาห์เส้นชัยแห่งคำสัญญา งามอยู่บ่คะใช้เจ้าบ่าวสูมาแล้ว
จะบ่าวยังไม่ทันมาอยู่อยู่เฮือนพูดจะบ่าวน่ะ
เอาเจ้าบ่าวท่านมา เฮ้ย มึงทายดูกูเป็นไพ่ปลอม เป็นแข่งกับหลานสาวนี่
อืมคือนะ
อันนี้ไพ่ปลอมไพ่เนี่ยคิวต่อไป
คิดว่า
ใส่เจ้าบ่าวนะก็จะมาทันเห็นบ่
จะบ่าวอยู่ในเฮือนพูดแต่งแต่งตัวอยู่
เออเจ้าบ่าวน่ะอยู่เทิงเฮือน
อยู่เฮือนชานพูด
เอาเข้าไปอยู่พุ่น
เอ้า
ตัวใดนอ ตัวใดนอ บอกแน่กว่าโผดพายแน่ โผดพายแน่กว่า สองตัวก็ได้
มึงไปหาเนาะเขาเข้าสมาธิอยู่
โอ้ย ลุกเต้น เออพอจิมานั่งทางไหนอยู่หยัง เบิ่งหัวบอดมาดอกจะบ่าวกับเบิ่งยากเบิ่งตา
เห็นแล้วจะบ้าก็บ่ได้รอดเลยเฮ้ย
ล่าล่ะค่ะพี่น้องคะถ้าเบิ่งนักซ่องเจ๊เจี๊ยบกันแล้วกันนะคะเจ้าบ่าวนะคะน้อยกับเมื่ออันลงไป หมองเขาเห็นถนนหนทางมานี่ถือคิวนะคะ
มื้อนี้มื้อนี้นางเป็นเมียอบตนางจะไปตรวจ
เนี่ยผู้ใหญ่บ้านจะลงไปตรวจงานซะก่อนนะคะเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าทางของเจศรีกันแล้วกันแล้วไปเบิ่งเจ้าบ่าวนะห้องเจ๊เจี๊ยบกันแล้วกันนะพี่น้องค่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ
งานค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ